นี่คือ NSSUS โรงงานเหล็กญี่ปุ่นนะครับที่ดูแลพนักงานดีสวัสดิการฉ่ำมาก ถ้าแมนซิตี้คือสโมสรที่นักเตะเนี่ยอยากจะไปค้าแข้งด้วยอันดับต้นๆนะฮะแมนซิตี้แห่งวงการโรงงานเหล็กไทยที่คนไทยอยากไปทำงานด้วยอันดับต้นๆเนี่ยก็คือโรงงาน NSSUS เนี่ยแหละครับหรือว่า NSSiamUnitedSteel ฮะเหตุผลก็คือโรงงานนี้นะครับ
ได้ฉายาโรงเหล็กแห่งความสุข
เพราะว่าที่นี่เขาดูแลพนักงานดีมากสวัสดิการฉ่ำเอาไม่เชื่อใครอยู่โรงงานนี้มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าจริงไหมแล้วทำไมเข้าใจป๋าขนาดนี้ได้ครับเดี๋ยวเล่าให้ฟัง NSSUS เนี่ยนะครับคือโรงงานที่ผลิตเหล็กคุณภาพสูงปีนะฮะสำหรับใช้ในอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นบริษัทลูกนะครับของบริษัทนิปปอนสตีลซึ่งเป็นผู้ผลิตเหล็กนะครับหนึ่งในห้าของโลก เพราะฉะนั้นนะครับทั้งระบบการทำงานคุณภาพสินค้า และการใส่ใจคนเนี่ย NSSUS เนี่ยนะฮะได้ ดี เอ็น เอ จากบริษัทแม่มาเต็มๆ NSSUS เนี่ยนะครับก็เลยเป็นโรงงานที่ได้รับรางวัล World Class ที พี เอ็ม Achievement สองพันยี่สิบ ครับ โรงงาน NSSUS เนี่ยนะครับเริ่มต้นทำธุรกิจในเมืองไทยตั้งแต่ปี สองห้าสามแปด เป็นโรงเหล็กเบอร์ต้นๆของไทยนะครับ ซึ่งมีโรงงานที่ระยองอยู่ สาม แห่งสร้างงานให้คนไทยจำนวนมาก และทุกคนรวมถึงผมด้วยนะฮะ ต้องเคยผ่านการใช้เหล็กที่ออกมาจากโรงงานของ NSSUS มาแล้วนะครับ มันจะขนาดนั้นเลยเหรอก็จริง อย่างรถของผมก็ใช้เหล็กจากโรงงาน NSSUS หรือปลากระป๋องที่ผมกินเนี่ยนะครับ เหล็กก็มาจาก NSSUS เนี่ยแหละครับ ก็ใช่ครับตั้งแต่รถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้ายันปลากระป๋องเนี่ยนะครับ เหล็กมาจาก NSSUS ทั้งนั้นครับ แถมยังส่งเหล็กนะครับไปไกลถึงต่างประเทศ ใกล้หน่อยก็อินโดนีเซียครับ ไกลหน่อยก็นู่นฮะอเมริกา ต่อปีเนี่ย NSSUS เนี่ยนะครับขายเหล็กได้ หนึ่งจุดสามหก ล้านตัน ถ้าคุณภาพไม่ดีนะครับต้องบอกว่าส่งออกไม่ได้นะครับเขาไม่เอาก็ตีกลับนะ ล่าสุดแบรนด์ อี วี จี หลาย ๆ แบรนด์ที่ขายในไทยนะครับก็เริ่มใช้เหล็กจากโรงงาน NSSUS เนี่ยแหละครับแม้ว่าราคาจะสูงกว่าเหล็กจีนแต่ว่าลูกค้าไว้ใจมากกว่า และทำธุรกิจตรงไปตรงมา ดูแลดีรวมถึงนะครับมีการแชร์เทคโนโลยีให้กับลูกค้าหรือว่าคู่ค้าเพื่อจะได้ใช้เหล็กให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และใครที่ทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรู้เลยนะครับว่าเชื่อใจได้ขนาดบริษัทจีนเนี่ยยังยอมที่สำคัญเขาดูแลพนักงานแบบว่าโอ้โหโคตรดีโบนัสแต่ละปีนี่ต้องบอกว่าฉ่ำนะครับทั้งสวัสดิการดีนะครับคุณภาพชีวิตดีล่าสุดปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งจัดคอนเสิร์ตบอดี้สแลมครับเต็มวงเลยเอามา entertain พนักงานครับป๋าโคตรๆครับพี่เขาป๋ามากและถ้าใครสนใจอยากจะทำงานที่นี่นะครับตอนนี้เขารับสมัครงานอยู่นะครับแล้วก็หลายตำแหน่งด้วยนะครับลองเช็คตำแหน่งว่างได้ที่นี่เลยครับ ns ขีดกลาง sus dot com slash career ครับ